When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet.
Will your mind still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks?
And darling, I will be loving you till 70. And baby, my heart is still full last heart at 23. I'm thinking about how
people fall in love in mysterious way. Maybe just a touch of a hand.
Well, me, I fall in love with you every single day. I just wanna tell you I am.
So honey, now
take me into your loving arms.
Kiss me under the light of a thousand stars.
Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. So baby, now
take me into your loving arms.
Kiss me under the light of a thousand stars. Oh darling,
place your head on my beating heart.
I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. And maybe we found love right where we are. And we found love right
where we are.
เป็นโชว์ที่หวานซึ้งโรแมนติกมาก ๆ เลยนะคะ ดูอยู่นี่เคลิ้มเลยโค้ชเจนนิเฟอร์คิมคะ เป็นไงบ้างคะ ดูแล้วเคลิ้มไหมคะ
ดิฉันนั่งไปเลยฉันเคลิ้มมีความรู้สึกว่า เขาเป็นแฟนกันเหรอ ทำไมเขาทำให้เราเชื่อว่าสองคนนี้เป็นแฟนกัน ไม่ว่าจะเป็นสายตา น้ำเสียงท่าทาง โอ้แม่เจ้า ทำให้ดิฉันกลับไปเป็น teenager อีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ลูกชายดิฉันเลอค่าน้องปอปี้ก็เลอค่ามากมันเป็น battle ที่ โรแมนติกที่สุดที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะโค้ชโจอี้บอยล่ะคะ
คือเมื่อกี้ดูไกลๆเหมือนกับ พรีเวดดิ้งเลยอะ วิดีโอพรีเวดดิ้งอะ
ดิฉันเกือบไป หยิกน้องปอปี้ว่าอย่าเข้าใกล้ลูกชายฉันมาก
ฮะ ครับ
นี่ลูกชายฉันนะอย่ามาเข้าใกล้ลูกชายฉันมาก
ฮะ <laughs> คือ แจ๋วครับแจ๋วที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นอบอวลไปด้วยความรู้สึก ที่คุณต้องการจะสื่อเยี่ยมมากครับ
ค่ะขอบคุณโค้ชโจอี้บอยค่ะโค้ชเจ้าของทีมล่ะคะเป็นยังไงบ้างนั่งยิ้มตลอดเลย
ก่อนอื่นต้องขอ ตักเตือนคุณต้นนิดหนึ่งนะครับว่า ทำอะไรก็ช่วยเกรงใจ family คุณปอปี้เขาบ้าง เขานั่งดูอยู่ ก็ คือปกติ จากทีมอื่นๆผมต้องคอยบอกว่า พยายามทำให้มันเป็นเพลงเดียวกัน คือบางคนคิดว่าพอมาร้องปุ๊บต่างคนก็จะต่างร้อง เหมือนท่อนนี้เป็นของฉันท่อนนั้นเป็นของเธอแต่สองคนนี้ มาแล้วเหมือนเขาเป็นเพลงเดียวกันเลยเหมือนเขาร้องเพลงเพลงเดียวกันร้องด้วยกัน เรื่องเสียงผมไม่ต้องพูดถึงเลยสองคนมีเสียงที่ดีแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆทำอัลบั้มได้สบายไม่มีใครท้วงติ่งอะไรเลยก็ ขอชื่นชมในน้ำเสียงแล้วก็โชว์ที่ทำออกมาในวันนี้ครับ
ค่ะ เชื่อว่าโค้ชสิงโตจะต้องลำบากใจในการเลือกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่โค้ชสิงโตจะต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
ถ้าจะต้องเลือก คนหนึ่งเข้าสู่รอบน็อกเอาท์
Steal ก่อนได้ไหม ผมขอ steal
Steal เลยเหรอ
ขอ steal
steal ได้เลยป่ะ
steal ได้เลยป่ะ
โอ้
<laughs> อ่า
เก็บสองคนไม่ได้
เก็บได้คู่หน้ามึงเอาออกไปทั้งคู่ได้
เอางี้ เดี๋ยวผมช่วย steal ไปก่อน จะได้ไม่ลำบากใจเหลือคนเดียว
เธอ steal ผู้หญิงไปใช่ไหมเดี๋ยวฉันเอาลูกชายฉันกลับคืนมา
นะ เอาแล้วสิงโตจะเหลืออะไรอ่ะ
แล้วสองคนนี้ไปนี่แล้วเอาคู่หน้ากลับไว้
เก็บไปสองคนเลย <laughs> โอเค ผมขอหยุดตลกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างสะเทือนจิตใจมาก นั่งตรงนี้มันลำบากใจมากจริงๆนะ ผมขอเลือก เขาเลือกคุณต้นครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณต้นด้วยนะคะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ ไม่มีการรอเลยนะคะพี่ก้องตั้งใจ steal อยู่แล้ว
พี่
จะไม่ให้เขาคุยอะไรกับโค้ชเก่าก่อนเหรอครับ
เดี๋ยว อยากจะคุยกับโค้ชเก่าก่อนหรือว่าอยากจะคุยกับโค้ชคนใหม่ก่อนคะ
ไม่ให้กล่าวลาเลย
ไม่ให้ล่ำลากันเลยเหรอครับ
เชิญคุยกับโค้ชเก่าก่อน
เรื่องมันจบไปแล้วควรจะไปเริ่มต้นใหม่ได้เลย จบไปแล้วไม่มีอะไรจะคุย
คุยกับโค้ชเก่านิดนึงค่ะคุยอะไรกับโค้ชสิงโตหน่อยค่ะ
ก็ ปอก็ต้องขอขอบคุณ พี่สิงโตมากเลยนะคะเพราะว่า ทุกๆอย่างที่มายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะพี่สิงโตด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะที่เลือกปอเข้าไปอยู่ในทีมด้วย แล้วก็จนถึงตอนนี้ พี่สิงโตเลือกต้นปอดีใจค่ะ ดีใจมาก ปอรักน้องมาก
เพราะปอจะได้
รักน้องมากไง
อ๋อรักน้องมากเหรอ
ครับ
เพราะปอจะได้ไป ดิฉันชอบมากเลยอ่ะผู้หญิงไทยดูไว้นะคะการที่ผู้ชายคนหนึ่งไม่เอาคุณคุณจะได้ผู้ชายที่ดีกว่าหน้าตาดีกว่า
เดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นอันนี้จบไปเราคุยกับคนคนใหม่เลยดีกว่าค่ะเพราะอะไรถึงได้ตัดสินใจเหมือนจะ steal ตั้งแต่แรกเลย
ผมก็ ปลาบปลื้มปอปี้มาตั้งแต่ Blind Audition แล้วนะครับแล้วก็ พลาดหวังไป คราวนี้ก็ สมหวังละ
หนูจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณปอปี้ด้วยนะคะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กับโค้ชก้องค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะร้องอ่ะพี่อย่าบิ้วพี่จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหม โอ้สุดยอดสุดยอด